สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Dings Ds Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ดิ้งอยู่กับ RAN Inter eSport นะคะ เป็น แรน อี พี สาม Classic นะจ๊ะ วันนี้ดิ้งจะมาแนะนำการเล่นใหม่แบบง่ายๆนะคะ ว่ามันต้องสมัครแล้วต้องดาวน์โหลดเกมยังไงนะคะสำหรับ RAN Inter eSport นะครับ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้ามาหน้าเว็บ RAN Inter eSport นะคะ แล้วก็ชี้ไปที่ปุ่มกดดาวน์โหลดนะคะ มุมบนของเว็บไซต์นะคะ จะเป็นหัวข้อที่สามนะคะ เพื่อนๆกดคลิกเข้าไป และเพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดตัวเกมเต็มตัวนี้นะคะ กดดาวน์โหลดเข้าไป แล้วก็ทำการติดตั้งนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆติดตั้งเกมเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆทำการดับเบิลคลิกไปที่ไอคอนหน้าเดสก์ท็อปนะคะ รูป RAN Inter นะคะ เพื่อนๆจะมาโผล่หน้าต่างนี้เลยนะคะ เป็นหน้าต่างตัวเข้าเกมนะคะ เพื่อนๆคลิกไปที่ RAN Inter นะคะ และเพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Channel Online นะคะ พอเพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้าไปที่หน้า Channel Online แล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้าให้ใส่ ไอ ดี และรหัสผ่านนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มี ไอ ดี และรหัสผ่านนะคะ เพื่อนๆสามารถสมัครสมาชิกได้ตรงปุ่มกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย เพื่อนๆก็กรอก ไอ ดี ที่เพื่อนๆต้องการสมัครนะคะ รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะคะ รหัสลบตัวละคร ยืนยันรหัสลบตัวละครนะคะ เพื่อนๆใส่อีเมลแนะนำให้เป็นอีเมลจริงที่เพื่อนๆใช้งานนะคะ และกรอกรหัสผ่านที่สองนะคะ และยืนยันรหัสผ่านที่สองนะคะ กรอกโค้ดสีแดงนะคะ ที่อยู่ด้านขวามือของเพื่อนๆลงไปนะคะ แล้วเพื่อนๆก็กดสมัครนะคะ กดโอเคนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัคร ไอ ดี และลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆทำการกรอก ไอ ดี ที่เพื่อนๆสมัครเมื่อสักครู่ลงไปนะคะ มันก็จะมาโผล่หน้านี้นะคะ เป็นหน้าสร้างตัวละครนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะมีสถาบันให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอส จี เอ็ม พี หรือว่า Phoenix นะคะ เพื่อนๆทำการเลือกสถาบันนะคะ ถัดมาจะเป็นเลือกเพศนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาตัวละครผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ของนิ้งขออนุญาตเป็นตัวผู้หญิงนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นการเลือกอาชีพนะคะ ในส่วนของอาชีพจะมีทั้งหมดสี่อาชีพนะคะ ในส่วนของ แลน Classic อี พี สาม นะคะ มีอาชีพดาบนะคะ อาชีพหมัด อาชีพธนู แล้วก็นักเวทนะคะ เดี๋ยวนิ้งจะลองสมัครเป็นอาชีพธนูเข้าไปนะคะ กดคลิกซ้ายต่อไปเพื่อทำการสมัครต่อนะคะ ถัดมาจะเป็นการเลือกหน้าตานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเลือกหน้าตาที่ตัวเองพอใจได้นะคะ คลิกตรงปุ่มลูกศรเลือกหน้าตาที่ตัวเองพอใจนะคะ แล้วก็เลือกทรงผม เลือกสีผม แล้วก็ถัดมาจะเป็นส่วนสูงนะคะสำหรับคนที่เล่นแลนทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะตั้งเป็นตัวเล็กสุดนะคะ เป็นส่วนสูงตัวเตี้ยสุดนะคะสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมนะคะ เพื่อ ถ้าถามดิ้งก็คือมันคลิกหัวยากนะคะเพื่อนๆ แต่ในส่วนของพวกพ่อค้าแม่ค้านะคะ เขาจะตั้งตัวใหญ่สุด เพื่อการมองเห็นชัดเจนแล้วก็ซื้อขายสะดวกนะคะ ในส่วนของดิ้งดิ้งเล่นกิจกรรมดิ้งก็ขออนุญาตตั้งเป็นตัวเล็กสุดนะคะ แล้วก็ทำการสมัคร ไอ ดี เข้ามาเลย หลังจากนั้นเพื่อนๆตั้งชื่อตัวละครแล้วก็กดเสร็จนะคะ มันจะขึ้นมาว่าสร้างตัวละครสำเร็จกดตกลง มันก็จะมาเป็นหน้านี้นะคะทุกคน หน้ารอเข้าเกมนะคะ เพื่อนๆทำการดับเบิลคลิกที่ตัวละครที่เพื่อนๆต้องการเล่นนะคะ แล้วก็ทำการกรอกรหัสสองที่เพื่อนๆสมัครเมื่อสักครู่ไปกดตกลง พอเรากดเข้าเกมมานะคะ สร้างตัวละครสำเร็จมันก็จะมาโผล่หน้าโรงเรียนสถาบันที่เพื่อนๆเลือกไปเมื่อตอนสมัครนะคะ จะเป็นเด็กนักเรียนเลเวลหนึ่งนะคะ เลเวลสามารถดูได้ที่มุมซ้ายบนนะคะ ตรงนี้นะ เยื้องๆกับแถบเลือด แล้วก็แถบมานาข้างบนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสมัครตัวละครใหม่เข้ามา เพื่อนๆทำการกดตัว ไอ เพื่อเปิดเป้นะคะ เพื่อนๆจะได้กล่องเด็กใหม่อาชีพธนูนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสมัคร ไอ ดี อาชีพไหนมันก็จะได้กล่องเด็กใหม่อาชีพนั้นๆมานะคะ ทำการเปิดกล่องเด็กใหม่มานะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือน้ำยาเพิ่ม เอช พี สามวัน เพิ่ม เอ็ม พี สามวัน แล้วก็เพิ่ม เอส พี สามวันนะคะ เป็นยาวันนั่นเอง ถัดไปจะเป็นไอเทมแจกฟรี RAN INTER นะคะ เป็นกล่องไอเทมแจกฟรี RAN INTER แล้วก็จะเป็นกล่องเลเวลสองร้อยนะคะ เพื่อนๆต้องมีเลเวลสองร้อยถึงจะเปิดกล่องนี้ได้นะคะ ทำการเปิดไอเทมแจกฟรี RAN INTER เพื่อนๆก็จะได้รับบัตรกลับจุดเริ่มต้นนะคะ บัตรย้อนกลับจุดเดิม บัตรวาร์ปไปหาเพื่อน บัตรโดยสารรถประจำทางนะคะ เพื่อนๆจะได้รับบอร์ดรุ่นไฮเทคนะคะ สามวัน แล้วมันกำหนดว่าต้องมีเลเวลห้าสิบขึ้นไปถึงจะขึ้นบอร์ดได้นะคะ เราทำการเก็บบอร์ดไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้สัตว์เลี้ยงสามวันนะคะ สัตว์เลี้ยงที่ได้มาจะเป็นสุนัขนะคะ เป็นหมานั่นเอง นี่ แล้วก็จะมี skill สัตว์เลี้ยงนะคะ เราก็ทำการเรียน skill โดยการเปิดหมาขึ้นมาแบบนี้ และทำการเรียน skill พอเราทำการเรียน skill ให้สัตว์เลี้ยงไปนะคะ เราก็ทำการคลิกที่มุมขวารูปหมาด้านล่าง หรือว่าทำการกดตัว L ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อใส่ skill สัตว์เลี้ยงให้สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เป็นคัมภีร์พักใจแบบนี้ คัมภีร์พักใจมีหน้าที่ช่วยฟื้นสภาพน้ำยา เอช พี หรือว่าเลือดของเรานะคะ ตัวสัตว์เลี้ยงก็จะทำการเด้งเลือดช่วยเรานะคะ ถัดมาก็จะเป็นสร้อยคืนชีพนะคะ สร้อยคืนชีพ ค่าประสบการณ์ สองจุดศูนย์ศูนย์ เท่านะคะ หก ชั่วโมง กดคลิกขวาเพื่อทำการใส่สร้อยนะคะ แล้วก็มีบัตร ticket เด็กใหม่นะคะ บัตร ticket เด็กใหม่เพื่อนๆสามารถนำไปแลก item เพื่อสะดวกต่อการเลเวลนะคะเพื่อนๆที่หน้าโรงเรียนของแต่ละสถาบันนะคะ จะมี เอ็น พี ซี Inter แลก item เด็กใหม่นะคะทำการคลิกซ้ายเพื่อแลกเปลี่ยนนะคะ เพื่อนๆสามารถนำบัตรเด็กใหม่ไปแลกแต่ละสายอาชีพของเพื่อนๆได้นะคะ ของนี้เป็นธนูนะ อาชีพธนูสามวันทำการแลกเปลี่ยนนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับกล่องอาชีพธนูสามวันมานะคะทำการคลิกขวาเพื่อเปิดนะคะ เพื่อนๆจะได้รับชุดบวกห้านะคะ ธนูสามวันนะคะ ให้เราทำการคลิกขวาเพื่อเปลี่ยนชุดใส่อย่างนี้นะคะ และเพื่อนๆจะได้รับธนูบวกห้าเหมือนกันนะคะ เป็นธนูแต่ละสายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนูเด็ก ธนูพาว แล้วก็ธนูปิ้นนะคะ กดคลิกขวาเพื่อทำการเปลี่ยนธนูเช่นกันนะคะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่ายานะคะ ตั้งค่ายาปั๊มอัตโนมัตินะคะ ให้เพื่อนๆนำยาสามวันที่ได้มาใส่ช่อง คิว ดับเบิลยู อี ให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ ทำการกดรูปฟันเฟืองขึ้นมานะคะ และตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ยาที่เพื่อนๆต้องการที่จะปั๊มนะคะ ปกติตั้งร้อยแล้วมันจะไม่ค่อยขึ้นนะ เหมือนมันบั๊กหรือยังไงดิงไม่แน่ใจ ดิงจะตั้งประมาณ เก้าสิบ กว่านะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆทำการกดบันทึก แล้วก็กดปิดไป กด เอฟ ห้า ในการเปิด auto bot ปั๊มยานะคะ หากเพื่อนๆต้องการเลิกใช้งานบอท auto ปั๊มยา ทำการกด เอฟ ห้า เช่นเคยนะคะ เพื่อปิดบอทอีกครั้งนะคะ เราจะยังไม่มี skill นะคะ ในการใช้นะคะ ตอนแรกเราจะทำการเลเวลโดยการคลิกซ้ายที่มอนก่อนนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆทำการกด spacebar เพื่อเก็บของที่ drop จาก monster ได้นะคะ ของที่เพื่อนๆไม่ต้องการสามารถนำเอาไปขายที่ เอ็น พี ซี ได้นะคะ ส่วนของที่เพื่อนๆต้องการ ก็สามารถเก็บไปซื้อขายแลก item ในเกมได้นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆทำการเวลมาสักพักนะคะ ตอนนี้เลเวลเพื่อนๆเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดตัว C ขึ้นมาเพื่อทำการอัพ status นะคะ ทำการอัพ status ตามสายอาชีพที่เพื่อนๆต้องการเรียนนะคะ ของดิ้งขออนุญาตอัพสายพาวนะคะ ตัวธนู เพื่อนๆทำการคลิกซ้ายเพื่ออัพ status ที่ได้มาเมื่อสักครู่นะคะ วิธีดู skill นะคะ วิธีการเรียน skill นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆทำการกดตัว K ขึ้นมา แล้วเอาเมาส์ชี้ไปที่ skill ที่เพื่อนๆต้องการเรียนนะคะ มันบอกว่าต้องมี เลเวลเจ็ด ตอนนี้ก็คือเราสามารถเรียน skill ได้แล้วนะคะ ต้องมีเลเวลเจ็ดและมีค่าพาวยี่สิบ ตอนนี้เราเรียน skill นี้ได้แล้วนะคะ วิธีเรียน skill ก็คือเราสามารถเข้าไปซื้อ skill ได้ ในสถาบัน ทำการ กดเข้าสถาบันไปนะคะ กดตัว M ขึ้นมา เลือกห้องเรียนสายที่เพื่อนๆสมัคร ไอ ดี มานะคะ ของนิ้งเป็นห้องเรียนสายธนูนะคะ ถึงแล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ชื่อ ผู้ฝึกสอนสายธนูนะคะ ทำการกดคลิกซ้ายนะคะ แล้วก็ทำการเลือกซื้อ skill ที่เพื่อนๆต้องการเรียนนะคะ จากนั้นเพื่อนๆทำการกดคลิกซ้ายเพื่อซื้อ skill กดใช่ แล้ว skill มันก็จะมาอยู่ในเป้ตัว I ของ เพื่อนๆเรียบร้อยนะคะ ทำการคลิกขวาเพื่อเรียน skill แบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีนำ skill มาใช้งานก็คือกดตัว K ขึ้นมา คลิก ซ้ายค้างนะคะ เพื่อลาก skill ไปใส่ช่อง แท็บด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆใส่เรียงตามตัวเลขลงมาเลยนะคะ เอาตามความถนัดที่เพื่อนๆสะดวกใช้นะคะ กดบัตรส้มเพื่อกลับมาหน้าโรงเรียนเพื่อเวลต่อนะคะ วิธีการ ออก skill นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆกดตัวเลขที่คีย์บอร์ดนะคะ ตามเลขที่เพื่อนๆใส่นำ skill ไปใส่ของนิ้งเป็นเลขหนึ่งนะคะ กดคลิกขวาเพื่อออก skill แบบนี้ นะคะ แบบนี้นะคะ skill อื่นๆก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเลเวลถึงนะคะ แล้วก็มีข้อแม้ status ตามที่ skill นั้นๆต้องการก็สามารถทำการเรียน skill แล้วก็นำ skill มาใส่ช่องตามเลขถัดไปของเพื่อนๆด้วยนะคะ มีทั้งหมด สี่ F นะคะ เพื่อนๆใช้งานได้ทั้งหมด สี่ F นะคะ เพื่อนๆกด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ นะคะ เพื่อทำการเรียง skill ที่เพื่อนๆต้องการใช้งานไปนะคะ แล้วก็ทำการออก skill ใส่ monster แบบนี้ได้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการให้เลเวลขึ้นไวขึ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อของคูณค่าประสบการณ์ได้จากรถเข็นมุมล่างขวามือตรงนี้นะคะ กดคลิกซ้ายทำการกดดู Item Shop นะคะ เพื่อนๆเลือกไปที่หัวข้อ item เพิ่มค่าประสบการณ์นะคะ สามารถ กดคลิกสร้อยคืนชีพนะคะ ค่าประสบการณ์คูณสามนะคะ แล้วก็ กำไรคูณ หนึ่งจุดห้า มาใช้ได้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ช่วงเวลานะคะ มี หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ หนึ่ง วันนะคะ มีทั้งสอง item เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะกดซื้อเองหรือว่าไปซื้อที่แม่ค้าก็ได้นะคะ สำหรับเซิร์ฟนี้ก็จะมีแม่ค้าขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พ่อค้าสกายพิกัดรถเหลือง เอ็ม พี นะคะ แม่ค้าวีวีช่อง เก้าสิบสอง หรือพ่อค้าเจนิสกานะคะ พิกัดล็อกเกอร์ ตลาดปลอดภาษีหนึ่งนะคะ หรือร้านอื่นๆที่เพื่อนๆรู้จักนะคะ สามารถซื้อได้หมดเลยนะคะ แนะนำให้ซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าที่มีหัวเครดิตเท่านั้นนะคะ เพื่อการซื้อขายปลอดภัยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าที่มีหัวเครดิตก็คือเขาจะได้รับการการันตีจากเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยนะคะ ว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มีเครดิตจริง ไม่โกงนะคะสำหรับ RAN INTER นะคะ ก็เวลง่ายมากนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เวลตัน สองร้อยสิบ นะคะ เพื่อนๆทำการมาเวลได้เลยนะคะ ชวนเพื่อนๆมาเล่นเยอะๆนะคะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ยาวนานไปจนถึงซีซั่นเจ็ดแล้วนะจ๊ะ แจกปังๆกับสำหรับซีซั่นใหม่นะคะ มูลค่ารางวัล สองแสน บาท สุดปัง ปรบมือหน่อย อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Dings Ds ไว้ด้วยนะคะ ฝาก RAN INTER eSport ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะคะ สมัครมาเล่นกันเยอะๆเด้อ